สวัสดีครับ พี่น้องไทย พี่น้อง สปป.ลาว พี่น้องชาวกะเหรี่ยงด้วยนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ 18 มิถุนายน พ.ศ. 2565 วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นจะมานำเสนอให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ นะครับ วันนี้สถานการณ์ในประเทศพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องครับ ในพื้นที่เขตภูมิภาคและในพื้นที่รัฐมอญครับ เรามาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐมอญกันก่อน มาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐมอญกันก่อนนะครับ วันนี้กองกำลัง PDF ได้จัดการสายข่าวของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย ที่คอยส่งข่าวให้กับกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายมาอย่างยาวนานครับ ที่ผ่านมานะครับ สายข่าวของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย ได้ส่งข่าวให้กับกองทัพพม่าได้รับรู้ความเคลื่อนไหวของกองกำลัง PDF ในพื้นที่รัฐมอญมาตลอดนะครับ ที่ผ่านมานะครับ กองกำลัง PDF และพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รัฐมอญได้รับความเดือดร้อนจากสายข่าวของกองทัพพม่า พี่น้องประชาชนและกองกำลัง PDF ได้รับความเดือดร้อนจากสายข่าวของกองทัพพม่าคนนี้มาอย่างยาวนานในพื้นที่รัฐมอญครับ ที่ผ่านมานะครับ สายข่าวของกองทัพพม่านะครับ ได้ส่งข่าวให้กองทัพพม่านั้น มีการเข้ามาจับกุมพี่น้องชาวบ้านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนกองกำลัง PDF ในพื้นที่รัฐมอญนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับ กองทัพพม่าและตำรวจพม่าได้มาจับกุมพี่น้องประชาชนไปเป็นจำนวนมากนะครับ วันนี้วันที่ 18 มิถุนายนนะครับ กองกำลัง PDF ในพื้นที่รัฐมอญได้จัดการสายข่าวของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายได้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ ที่ผ่านมานะครับ กองกำลัง PDF ก็ตามหาตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ยังหาไม่เจอนะครับ วันนี้หาเจอก็จัดการทันทีนะครับ ทำให้สายข่าวของกองทัพพม่าได้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับ สายข่าวของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายก็จะไม่ได้ส่งข่าวให้กับกองทัพพม่าอีกต่อไปนะครับ หลังจากที่กองกำลัง PDF ได้จัดการเสียชีวิตในพื้นที่รัฐมอญ นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ในเวลาต่อมานะครับ ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายได้ทราบข่าวนะครับ ว่าสายข่าวของกองทัพพม่าได้ถูกสังหารในพื้นที่รัฐมอญนะครับ ทำให้ทหารพม่านั้นไม่พอใจอย่างมากนะครับ วันนี้ทหารพม่านะครับได้เสริมกองกำลังอย่างหนักนะครับ กำลังพลเป็นจำนวนมากนะครับ พยายามที่จะเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่รัฐมอญครับ กองกำลัง PDF และกองทัพมอญนะครับ ได้เสริมกองกำลังอย่างหนักเช่นกันนะครับ ถ้ากองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่รัฐมอญนะครับ จะมีการปะทะกันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ที่ผ่านมานะครับ กองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายได้พยายามเสริมกองกำลังเข้าไปทุกพื้นที่นะครับ ในพื้นที่ของกองกำลัง PDF และกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ครับ ทำให้มีการปะทะกันเกิดขึ้นหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ ในพื้นที่ของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ครับ นะครับ เรามาดูข่าวประเด็นที่ 2 กันต่อนะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐฉานภาคกลางครับ วันนี้วันที่ 18 มิถุนายนนะครับ มีความเคลื่อนไหวของกองทัพ SSPP นะครับ วันนี้ได้ใช้พี่น้องประชาชนนะครับ ได้ใช้แรงงานของพี่น้องชาวบ้านนะครับ มาทำฐานทัพให้ใหม่อีกพื้นที่หนึ่งในพื้นที่จังหวัดเมืองกึงครับ วันนี้นะครับ การกระทำของกองทัพ SSPP และกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายก็เหมือนกันนะครับ ใช้แรงงานของพี่น้องชาวบ้านมาสร้างฐานทัพให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือและในพื้นที่รัฐฉานภาคกลางครับ ที่ผ่านมานะครับ กองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายและกองทัพ SSPP ก็มีการบังคับพี่น้องชาวบ้านนะครับ ให้มาสร้างฐานทัพให้ใหม่ หลายพื้นที่หลายหมู่บ้านนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับ จากการใช้งานของกองทัพ SSPP เวลานี้นะครับ เป็นเวลาพี่น้องชาวรัฐฉานนะครับ ต้องไปทำไร่ทำสวนนะครับ เพื่อที่จะปลูกพืชผลทางเกษตรนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปนะครับ ต้องมาทำฐานทัพใหม่ให้กับกองทัพ SSPP นะครับ ในพื้นที่รัฐฉานภาคกลางจังหวัดเมืองกึงครับ ที่ผ่านมานะครับ กองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายและกองทัพ SSPP นะครับ มีการข่มเหงรังแกพี่น้องชาวบ้านมาอย่างยาวนานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่หลายๆ พื้นที่นะครับ ในพื้นที่ดูแลของกองทัพ SSPP และกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย ก็ได้ใช้พี่น้องชาวบ้านนะครับ สร้างฐานทัพให้อีกหลายพื้นที่นะครับ นะครับ เรามาดูข่าวประเด็นที่ 3 กันต่อนะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงครับ เมื่อวานนี้วันที่ 17 มิถุนายนนะครับ ทางกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDO และกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA ได้ออกมาเผยแพร่ภาพวิดีโอนะครับ ถึงการช่วยเหลือกองกำลัง PDF และกองกำลัง CDM นะครับ ที่ได้ถูกตำรวจพม่านั้นจับกุมในพื้นที่รัฐเมียวดีครับ กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDO ได้ร่วมกับกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA และกองกำลัง PDF นะครับ สามกองกำลังได้เข้าถล่มสถานีตำรวจพม่าในพื้นที่รัฐเมียวดีนะครับ สามารถช่วยเหลือกลุ่ม CDM ได้ 10 คนนะครับ กองกำลัง PDF อีก 23 คนนะครับ 25 คนนะครับ ทั้งหมดนะครับ ที่ตำรวจพม่านั้นได้จับกลุ่มตัวไปนะครับ กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDO นะครับ ได้เข้าถล่มสถานีตำรวจพม่าในพื้นที่รัฐเมียวดีนะครับ สามารถช่วยเหลือกลุ่ม CDM และกองกำลัง PDF นะครับ เอาไว้ได้นะครับ ถ้าไม่บุกเข้าถล่มสถานีตำรวจพม่านะครับ กองกำลัง PDF และกลุ่ม CDM ไม่รอดแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นปฏิบัติการของกองทัพพันธมิตรกะเหรี่ยง กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDO และกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA กองกำลัง PDF นะครับ สามกองกำลังของกองทัพพันธมิตรกะเหรี่ยง การปะทะกันยืดเยื้อยาวนานในพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU หลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่รัฐเมียวดี ในพื้นที่ของกองพลที่ 5 เมืองผาปุ่น อำเภอมูตอนะครับ มีการปะทะกันยืดเยื้อยาวนาน ส่งผลให้ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ทางกองทัพป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDO และกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA กองกำลัง PDF ก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเช่นกันนะครับ มีการสูญเสียเกิดขึ้นทางสองฝั่งครับ ทางฝั่งของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายสูญเสียมากกว่าทางฝั่งของกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDO ครับ วันนี้นะครับ สถานการณ์ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับ ก็ยังปกตินะครับ กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDO และกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA กองกำลัง PDF ได้เสริมกองกำลังอย่างหนักหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ หลังจากที่กองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU อย่างต่อเนื่องครับ นะครับ เรามาดูข่าวต่อไปนะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตแมกเวครับ กองกำลัง PDF และทหารพม่าผู้ก่อการร้ายได้ปะทะกันเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ครับ วันนี้วันที่ 18 มิถุนายนนะครับ เวลา 9 นาฬิกา กองกำลัง PDF และกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายได้ปะทะกันอย่างหนักทางเข้าเขตแมกเวครับ การปะทะกันอย่างหนักส่งผลให้ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายได้เสียชีวิต 8 รายนะครับ ได้รับบาดเจ็บอีก 2 รายครับ กองกำลัง PDF โจมตีอย่างหนัก วางระเบิดเอาไว้หลายที่ ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายหลังจากที่ถูกกองกำลัง PDF โจมตีอย่างหนักนะครับ ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ ในเวลาต่อมานะครับ กองกำลัง PDF ได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อีกเป็นจำนวนมากนะครับ ในพื้นที่เขตแมกเว หลังจากที่ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ กองกำลัง PDF นะครับ สามารถยึดอาวุธของกองทัพพม่าได้หลายรายการหลายชนิดนะครับ หลังจากที่ทหารพม่านั้นถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับผม ที่ผ่านมาก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ ระหว่างกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายและกองกำลัง PDF ในพื้นที่เขตแมกเวครับ วันนี้นะครับ สถานการณ์ในพื้นที่เขตแมกเวและในพื้นที่เขตภูมิภาคก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องครับ หลังจากที่ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่ของกองกำลัง PDF อย่างต่อเนื่องครับ วันนี้นะครับ กองกำลัง PDF ก็มีอยู่หลายกลุ่มนะครับ ในพื้นที่เขตภูมิภาคและในพื้นที่เขตแมกเวครับ มีกำลังพลเป็นจำนวนมาก ทำให้ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายยังไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่ได้นะครับ ทำให้ทหารพม่านั้นต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ เรามาดูข่าวต่อไปนะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตรัฐมัณฑะเลย์ครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 17 มิถุนายนนะครับ มีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ อาวุธครบมือไล่เข้ามาปล้นธนาคาร KBZ นะครับ ซึ่งเป็นธนาคารของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายเป็นเจ้าของอยู่ในพื้นที่เขตรัฐมัณฑะเลย์ครับ เมื่อวานนี้นะครับ เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที กองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ อาวุธครบมือนะครับ ไล่บุกเข้ามาปล้นในธนาคาร KBZ นะครับ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตรัฐมัณฑะเลย์ครับ กองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ สามารถปล้นเงินได้เป็นจำนวนมากนะครับ ในเวลาต่อมาได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายและตำรวจพม่านะครับ ได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เป็นจำนวนมาก มีการตรวจค้นรถของพี่น้องชาวบ้านทุกคันนะครับ ที่ผ่านไปมาอย่างหน้าธนาคารครับ กองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายและตำรวจพม่าได้มีการปิดถนนหน้าธนาคารนะครับ ตรวจค้นรถของพี่น้องชาวบ้าน ทำให้รถติดเป็นจำนวนมากนะครับ นี่ก็เป็นปฏิบัติการของกองกำลังไม่ทราบฝ่ายในพื้นที่เขตรัฐมัณฑะเลย์ครับ ที่ผ่านมานะครับ กองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ มีการปล้นเงินของธนาคารทหารพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่เขตรัฐมัณฑะเลย์ ในพื้นที่เมืองย่างกุ้ง และในพื้นที่รัฐฉานครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ในพื้นที่เขตรัฐมัณฑะเลย์นะครับ เรามาดูข่าวต่อไปนะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐฉานภาคใต้ครับ วันนี้นะครับ มีความเคลื่อนไหวของกองทัพปะโอ PNO กองทัพปะโอ PNO รับใช้กองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายมาอย่างยาวนานนะครับ วันนี้มีการออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดครับ กองทัพปะโอ PNO นะครับ เคลื่อนไหวอยู่ทางพื้นที่รัฐฉานภาคใต้นะครับ ในพื้นที่เมืองตองจี และอีกหลายๆ พื้นที่นะครับ ที่เป็นพื้นที่ดูแลของกองทัพปะโอ PNO ที่ผ่านมานะครับ กองทัพปะโอ PNO นะครับ มีกำลังพลน้อยนะครับ ยังไม่มากเท่ากับกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานและกองทัพ SSPP ครับ วันนี้นะครับ กองทัพปะโอ PNO นั้นมีการออกมาประกาศชัดเจนนะครับ พี่น้องประชาชนทุกบ้านนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ดูแลของกองทัพปะโอ PNO นั้นต้องมาเป็นทหารกันทุกบ้านทุกหมู่บ้านนะครับ ในพื้นที่ของกองทัพปะโอ PNO ทั้งหมดครับ วันนี้นะครับก็มีการออกมาเผยแพร่ภาพนะครับ มีการฝึกทหารใหม่นะครับ ของพี่น้องชาวปะโอ หรือว่ากองทัพปะโอ PNO ในพื้นที่รัฐฉานภาคใต้ จังหวัดตองจีครับ ที่ผ่านมานะครับ กองทัพปะโอ PNO นะครับ มีการบังคับนะครับ พี่น้องประชาชนทุกหมู่บ้านนะครับ ต้องมาเป็นทหารของกองทัพปะโอ PNO ทั้งหมดนะครับ มีการเก็บเงินพี่น้องประชาชนอีกด้วยนะครับ พี่น้องชาวปะโอนะครับ ได้รับความเดือดร้อนนะครับ จากการเก็บเงินของกองทัพปะโอ PNO ครั้งนี้นะครับ เงิน 30,000 จ๊าดนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ สำหรับพี่น้องทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์ที่อยู่ในประเทศพม่าครับ พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ ทำงานรับจ้างนะครับ วันหนึ่งก็ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 จ๊าดนะครับ หรือว่า 7,000 จ๊าดนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เงิน 30,000 จ๊าดก็เยอะอยู่นะครับ สำหรับพี่น้องชาวปะโอ และพี่น้องทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์ที่อยู่ในประเทศพม่าครับ เป้าหมายของกองทัพปะโอ PNO นะครับ อยากจะมีกำลังพลมากนะครับ เท่ากับกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานและกองทัพ SSPP นะครับ การเก็บเงินครั้งนี้นะครับ ทางผู้นำของกองทัพปะโอ PNO นะครับ ได้ออกมาชี้แจงกับพี่น้องประชาชนว่า จะนำเงินส่วนนี้นะครับ ไปซื้ออาวุธปืนนะครับ มาให้กับกลุ่มน้องๆทหารใหม่นะครับ ที่มาเป็นทหารใหม่ของกองทัพปะโอ PNO เป็นจำนวนมากนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของกองทัพปะโอ PNO ผู้ที่รับใช้กองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายมาอย่างยาวนานนะครับ ที่ผ่านมานะครับ กองทัพปะโอ PNO นะครับ มีการช่วยกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายมาช่วยรบในพื้นที่เมืองไพร่คุณ ในพื้นที่รัฐกะยาด้วยนะครับ กองทัพปะโอ PNO ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเช่นกันนะครับ หลังจากที่มาช่วยกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายเข้ามารบในพื้นที่เมืองไพร่คุณและในพื้นที่รัฐกะยาครับ ทำให้กองทัพปะโอ PNO นั้นมีการสูญเสียเป็นจำนวนมากนะ หลังจากที่กองทัพปะโอ PNO นะครับ ได้สูญเสียเป็นจำนวนมากนะครับ วันนี้ก็ไม่มีทางเลือกนะครับ ต้องเก็บทหารใหม่เป็นจำนวนมากเช่นกันนะครับ เพื่อที่จะมาทดแทนทหารปะโอนะครับ ที่ได้เสียชีวิตจากการสู้รบในพื้นที่รัฐกะยาและในพื้นที่เมืองไพร่คุณครับ วันนี้นะครับ สถานการณ์ในประเทศพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ